สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องพุทราสามรส สวนพนิดาการ์เด้น วันนี้พามาเข้าสวน พุทรา มาชมปัญหามาดูปัญหาว่าช่วงนี้สวนพุทราของเรามีปัญหาอะไรบ้าง สำหรับในช่วงนี้นะครับ อากาศก็จะ แล้งร้อน ที่สวนของเราก็น้ำยังไม่เพียงพอ การให้น้ำก็ไม่เพียงพอเท่าไหร่ การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างจะช้า ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในช่วงนี้นะจะมี แมลงปีกแข็งหลายๆชนิดนะครับ ออก อาละวาดกัดกินยอดกินใบ กินยอด ทำให้ พุทราของเรา ยอดด้วนยอดแห้ง แบบนี้ <coughs> เกิดจาก แมลงปีกแข็งหลายๆชนิดนะครับ ที่รู้ๆก็คือหลักๆก็คือแมง อีนูนหรือว่าแมงจีนูน แล้วก็ด้วงกุหลาบ แล้วก็จะมีแมลงอีกชนิดหนึ่งที่ กินยอดกินใบ ของพุทรา ทำให้ พุทราของเรายอด เสียหาย ที่หมายตาเอาไว้ว่าจะ เหลือไว้เป็นกิ่งหลักก็ ต้องกลายเป็นพุทรายอดด้วนไปแต่ก็ว่า ไม่มีผลกระทบมากนักแต่ก็ ทำให้เราเสียกำลังใจนะครับ เพราะพุทราเป็น พืชโตเร็วไม่นานก็คงจะแตกยอดออกมาใหม่ แต่ว่าในช่วงนี้เราก็ควรจะ ป้องกันไว้บ้าง จากการเข้าทำลาย ของ แมงอีนูนด้วงกุหลาบแล้วก็แมลงหนวดป้องนะ จะมีแมลงชนิดหนึ่งที่มีหนวดสองเส้นเป็นป้องๆตัวนี้ตัวใหญ่ เข้ามากัด ยอดทำลายพุทราของเรา ที่สวน เคยใช้วิธีแก้ปัญหา ด้วยการเก็บ ใส่ขวดหรือว่าเก็บไป คั่ว ถ้าเกิดสวนไหนยังไม่มีการใช้สารเคมีแล้วก็ เก็บไปทำอาหารได้ อร่อยด้วย แมงกีนูนแถวภาคอีสานจะ รู้จักกันดี แต่ใน ระยะหลังๆมาด้วยภารกิจ มาก ไม่มีเวลา เข้ามาเก็บด้วย ปริมาณที่เยอะ มันระบาดกินทั้งคืนกิน เขาจะมาในช่วงกลางคืน ทำให้การจัดการก็ลำบาก มาเก็บ ดึกๆดื่นๆก็ไม่ไหว เลยจำเป็นต้องใช้สารเคมีช่วย ก็ได้เบาแรงบ้าง ส่วนสารเคมี นั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวท้ายคลิปจะ แนะนำ นะครับ ที่เห็นก็คือ ทางภาษาวิชาการเรียกว่าด้วงกุหลาบนะครับเขาจะมากินใบในช่วงเวลากลางคืน กินอิ่มแล้วเขาก็จะกลับ แต่ว่านี่เขาก็จะ มากิน พุทราที่เราพ่นสารเคมีไว้ ก็จะเมากลับบ้านไม่ถูกหลับคาใบเลย สารเคมีที่เรามาแนะนำวันนี้นะครับจะไม่ใช่ยาน็อกไม่ใช่สารน็อก จะเป็นชนิดดูดซึมนะครับ สามารถรักษา คุ้มครองพุทราของเราไว้ได้ หลายวัน เมื่อหลายวันก่อนครับตอนผมมา ให้น้ำพุทรา ก็สังเกต บริเวณโคนต้นครับก็จะมี แมงอีนูนตัวใหญ่ๆก็มีตัวเล็กๆก็มี นอน หลับนอนตายอยู่ข้างโคนพุทรา ก็ เลย สรุปว่าสารเคมี2ตัวนี้ ใช้ได้ดี ตัวไหนที่เขากินใบแล้วยังไม่ตายเขาก็จะ หลบลงไปนอนอยู่ใต้โคนพุทรา แล้วก็จะไม่ขึ้นมาอีกเลย เพราะว่าเขาหลับไป หลับแล้วก็ ตายไปเลย ก็เป็นการ ป้องกันที่ ค่อนข้างจะได้ผลหรือว่าได้ผลดีเลยล่ะ คลิปนี้ก็เลยมานำเสนอให้ เพื่อนๆชาวพุทราหรือว่าผลไม้อื่นๆที่เจอปัญหาเดียวกัน ก็สามารถนำ สาร2ตัวนี้ไปใช้ในสวนให้เกิดประโยชน์ได้ เบาแรง ไม่ต้องไปเดินจับ อดหลับอดนอน บางทีมันก็เยอะ ใช้แรงไม่ไหวใช้สารช่วยบ้างเพราะว่าช่วงนี้เรายังไม่ได้เก็บผลผลิต สารตัวแรกนะครับที่จะมาแนะนำ นี่นะครับ ชื่อสามัญอะซีทามิพิด เวลาซื้อนะครับให้จำสารสำคัญนะครับ อย่าไปจำยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อจะมีหลายยี่ห้อมีทั้งชนิด น้ำชนิดผงชนิดเนื้อครีม แต่ที่สวนเลือกใช้ชนิดผงนะครับ เลือกใช้ชนิดผงเพราะว่า ผลกระทบต่อดอกต่อใบก็จะน้อย แต่เกิดเป็นชนิดน้ำ สีเหลืองๆละลายน้ำแล้วเป็นสีขาวนะ ก็จะมี ผลกระทบต่อดอกบ้าง ใน วิชาการเขาเรียกเป็นยาร้อนแต่ว่าชนิดผงนี่เป็น ยาเย็นนะครับ สารอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกสรรพคุณก่อน สารนี้นะครับจะเป็น กำจัดแมลงชนิดดูดซึมนะครับ ฉีดเข้าไปก็จะผ่านดูดซึมเข้าผ่านปากใบเข้าไปอยู่ในลำต้นในใบในทุกส่วนของพืช แม้แต่เพลี้ยที่เกาะอยู่ตาม รากของพุทราก็ยัง ตาย สารนี้นะครับจะออกฤทธิ์ กว้างนะครับ ใช้ได้ทางกำจัด แมลงปีกแข็ง เพลี้ยไฟไรแดง หนอนชอนใบก็ได้นะครับ ในตัวเดียวกันนี้เลย ก็ใช้ได้ดี ให้จำชื่อ สามัญนะครับอะซีทามิพิด จะมี หลายๆยี่ห้อด้วยกัน ก็ให้ใช้ตามอัตราส่วนที่ระบุไว้ใน ฉลาก อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ร่วมกันใช้ด้วยกัน สารนี้ก็คือ ฟิโฟนิลนะครับ ที่สวนก็จะใช้ แบบผงเหมือนกัน สรรพคุณของเขานะครับก็คือ กำจัดปลวก ลด ประชากรของมดแล้วก็กำจัด พวกแมลง ปากกัดทั้งหลายทั้งแหล่ แต่ที่เราใช้ฟิโฟนิลจุดประสงค์หลักก็คือ ลดประชากรมดในสวนพุทราของเรา เวลาเราฉีด เดินฉีดนะครับถ้าเกิดเราเห็น ขุยมด แล้วก็ใช้ เท้าหรือว่าใช้ไม้เขี่ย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  ให้มดขึ้นมาเยอะๆแล้วเราก็ฉีด มดจะไม่ตายทันทีนะครับ มดจะ ติด ได้รับสารแล้วก็จะ กลับลงไปในรัง ไปตายในรัง แล้วมดนะครับเป็นสัตว์ที่กินกันเองกินซากกันเองก็จะได้รับสาร นั้นไป นางพญามด ในรังก็จะได้รับสารไปด้วย ในที่สุดมดรังนั้นก็จะตายทั้งรัง ก็จะเป็นการ กำจัดมด อย่างได้ผล ให้จำชื่อสารนะครับ ฟิโฟนิล ใช้เป็น มีหลายชนิดมีแบบ สูตร ทางเคมีมีหลายสูตรมีสูตร EC สูตรเนื้อครีมสูตรผง แต่ ที่นี่ก็จะใช้สูตรผงนะครับ ใช้ง่ายเก็บรักษาง่ายไม่มีผลต่อดอกต่อใบ พูดง่ายๆใบไม่ลวก ดอกไม่ร่วง double dose ได้ double dose ก็คือการใส่ สาร ใน2เท่าของที่แนะนำในฉลาก สาร2ตัวนี้นะครับใช้ร่วมกันตลอด ภายในสวนพุทราของเราก็จะแก้ปัญหาได้หลายอย่าง แมลงปากกัดแมงอีนูน แมง ทั้งหลายทั้งแหล่ที่กัดกินใบพุทราของเรา แม้แต่ปัญหาเพลี้ย ปัญหาหนอนชอนใบนะครับ ก็ควบคุมได้เกือบทั้งหมด แต่ว่าใน ช่วงนี้เรายังไม่ได้เก็บผลผลิตนะครับ ก็สามารถใช้ได้อย่างสบายใจ เวลาใช้นะครับให้ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ใส่ชุด มิดชิด ใส่ ผ้าปิดจมูกหรือว่าหน้ากาก ป้องกันเคมีด้วย ป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับ สารนี้สองสารนี้จะ ตกค้างนานนะครับ ค่อนข้างนาน ระยะปลอดภัยอยู่ที่ 7 วัน ถึงจะเข้าสู่ระยะปลอดภัย แต่ในฉลากก็ระบุไว้ 14 วันนะครับ เพื่อ ความปลอดภัย ตอนนี้จะคุ้มครองพุทราของเราได้ประมาณ นะตามฉลากที่เราระบุไว้ก็ 7 ถึง 14 วัน เราก็ไม่ต้องฉีดบ่อย พยายามสำรวจสวนบ่อยๆ ก็ถ้าเกิด เจอการระบาดแล้วก็ค่อยฉีดก็ได้ สำหรับวันนี้นะครับก็มาแนะนำ การ ใช้สารเคมีในสวนของ สวนพุทรา สามรสพนิดาการ์เด้นไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ อ๋อกดติดตามด้วยอ๋อพูดผิดถูก อ๋ออย่าลืม ใส่ น้ำยาล้างจาน เพื่อเป็นสารจับใบด้วยนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร ทดแทน สารจับใบที่มีราคาสูง ก็ใช้ได้นะครับ ประสิทธิภาพอาจจะไม่สู้ ของที่มีราคาสูงก็ ใช้ได้เหมือนกัน วันนี้แอดมินก็มาแนะนำแค่นี้ก่อน ขอลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ